ในยุคที่ผู้คนต่างแสวงหาของดี ของขลัง ของศักดิ์สิทธิ์เพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจ กลับมีพระเกจิรูปหนึ่งที่ยืนหยัดบอกชาวบ้านเสมอว่า ของดีกูมีแต่ธรรม คำพูดสั้นๆ แต่กินใจของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแห่งวัดบ้านไร่ พระเกจิที่ทั้งชีวิตไม่เคยอวดอ้าง ไม่เคยสะสมสมบัติใดๆ เงินทองที่ชาวบ้านถวาย หลวงพ่อกลับนำไปสร้างโรงเรียน โรงพยาบาล และทำประโยชน์แก่สาธารณะ วันนี้ทางช่องส่องปาฏิหาริย์จะพาคุณย้อนรอยเรื่องราวของหลวงพ่อคูณ จากพระบ้านนอกธรรมดา สู่พระเกจิระดับตำนาน ผู้ที่ชาวบ้านศรัทธาอย่างไม่มีเงื่อนไข พร้อมไขความหมายที่แท้จริงของคำว่า ของดีที่ท่านฝากไว้ให้ลูกหลานไทยทุกคน นั่งยองๆ มือคีบบุหรี่ พูดจามึงกู คือเอกลักษณ์ที่ยากจะเลียนแบบของพระภิกษุ ที่ผู้คนรู้จักและคุ้นเคยมากที่สุดในประเทศ แม้จะขัดกับภาพบรรดาเกจิอาจารย์ที่ผู้คนทั่วไปนึกถึงแบบสุดขั้ว แต่พระเทพวิทยาคม หรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแห่งวัดบ้านไร่ ก็เป็นพระที่ผู้คนต่างเคารพนับถือ หลายคนยกย่องให้ท่านเป็นเทพเจ้าแห่งที่ราบสูง บางคนบอกว่าท่านมีอิทธิฤทธิ์ ญาณวิเศษ และอีกไม่น้อยที่เข้าไปกราบนมัสการ ด้วยความหวังที่อยากให้หลวงพ่อแสดงปาฏิหาริย์ให้เขาโชคดี ร่ำรวย หายเจ็บ หายไข้ แต่ถึงได้รับความยกย่องเพียงใด หรือมีเงินมากมายมากองตรงหน้า หลวงพ่อก็ไม่เคยสนใจ ท่านก็เพียงรับไว้และนำไปสร้างคุณูประโยชน์แก่ผู้คนและแผ่นดินต่อไป เพราะเรื่องเดียวที่หลวงพ่อใส่ใจนั่นก็คือ การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตามแนวทางที่พระพุทธองค์วางไว้ เขาบอกว่าหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ เมตตามหามงคล แด่สาธุชนศิษย์หลวงพ่อคูณ หลั่งไหลกันมาทำบุญ พรหลวงพ่อคูณ ขอให้รวย ให้รวย บทเพลงหลวงพ่อคูณของคาราบาว ยังคงก้องอยู่ในใจใครหลายคน แม้หลวงพ่อคูณจะมรณภาพไปแล้วก็ตาม เกือบ 30 ปีที่คนไทยคุ้นเคยกับเกจิอาจารย์แห่งอีสานผู้นี้ นับตั้งแต่เกิดข่าวหญิงสาวรอดตายปาฏิหาริย์ ไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆ หลังอมเหรียญหลวงพ่อคูณแล้วกระโดดจากชั้น 3 เพื่อหนีตายจากเหตุไฟไหม้โรงงานทำตุ๊กตาเคเดอร์ เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2536 จากนั้นก็มีสาธุชนทั่วประเทศเดินทางเข้ามายังวัดบ้านไร่ เพื่อขอวัตถุมงคล บางคนมาขอให้ท่านเหยียบโฉนด เขกหัว รดน้ำมนต์ ฝังตะกรุด ขอให้อวยพรให้ได้นั่นให้ได้นี่ หลายคนอาจสงสัยว่า เหตุใดหลวงพ่อคูณจึงไม่เคยปฏิเสธคนเหล่านี้ หรือว่ายินดีที่เห็นคนงมงายหรืออย่างไร หลวงพ่อมักบอกเสมอว่า ต้องทำเพราะชาวบ้านอยากให้ทำ แต่อีกมุมหนึ่ง ท่านก็พยายามสอนให้คนเหล่านั้นเห็นว่า ตนนั่นแหละที่เป็นที่พึ่งแห่งตน และไม่มีประโยชน์ที่จะเชื่ออะไรแบบงมงาย อย่างการเหยียบโฉนดท่านก็บอกว่า มันมาขอร้องกู ให้กูทำโน่นทำนี่ ให้กูเหยียบกูก็เหยียบให้มันจบ กูจะไปขัดใจมันทำไม มันจะได้สบายใจ แต่กูก็บอกว่า ถ้าอยากขายให้คล่อง มึงก็ขายถูกๆ ให้พอใจคนซื้อเถอะไอ้นาย คนที่มาฝังตะกรุดก็เช่นกัน ท่านจะย้ำเสมอว่า ต้องซื่อสัตย์ไม่ประพฤติชั่ว ไม่ประพฤติผิดทางเพศ ไม่พูดเท็จ ไม่พูดคำหยาบ ไม่ด่าผู้อื่น เป็นคนดี เป็นคนมีระเบียบวินัย สงบเสงี่ยม หรือพูดง่ายๆก็คือตั้งตนอยู่ในศีลห้านั่นเอง แม้สุดท้าย คนส่วนใหญ่จะไม่สามารถซึมซับคำสอน เพราะหลงไหลกับวัตถุมงคลมากกว่าก็ตาม ก็พวกมันไม่อยากได้ทำ นี่มันเหมือนว่า เมื่อพวกมันไม่หิวจะให้กูไปป้อนมันได้อย่างไร ถ้าทำได้ กูก็จะสอนให้พวกมันเป็นคนดีมากขึ้น แต่พวกมันไม่สนใจ พวกมันมีแต่กิเลสความโลภอยู่ในหัวใจ นี่เป็นสาเหตุว่าทำไมโลกมันถึงได้วุ่นวายอยู่อย่างนี้ แต่ท่านก็ยังมองโลกในแง่ดีว่า อย่างน้อยๆ เขาก็เอาเงินมาถวาย แล้วเงินที่ได้ ท่านก็จะนำกลับมาพัฒนาบ้านเมือง โดยเฉพาะในยุคที่รอแต่เงินแผ่นดินอย่างเดียวไม่ไหว เพราะปณิธานที่หลวงพ่อยึดมั่นตั้งแต่ตัดสินใจว่าจะอุทิศชีวิตที่เหลืออยู่ให้พระพุทธศาสนา คือการทำประโยชน์ให้กับสังคม เงินจะเป็นนายกูไม่ได้หรอก ความจริงหลวงพ่อตั้งใจจะบวชเพียง3 พรรษาเท่านั้น เพราะพระส่วนใหญ่ที่วัดบ้านไร่ พอบวชสักระยะหนึ่ง ก็ลาสิกขากลับไปใช้ชีวิตฆราวาส ทำไร่ทำนา แต่งงานมีครอบครัว หลวงพ่อคูณก็คิดแบบนั้นเช่นกัน แต่ด้วยคำทัดทานของทิดเชื่อม วิระโช อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ และหนึ่งในผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา ทำให้หลวงพ่อเปลี่ยนใจ และกลับไปย้อนคิดถึงชีวิตในวัยเยาว์ที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก หากสึกออกไปก็คงทำอะไรไม่ได้ ลำพังแค่เลี้ยงตัวเองยังยากลำบาก แต่ถ้าบวชเรียนต่อหาความรู้ไปเรื่อยๆ ก็อาจช่วยให้ผู้คนในท้องถิ่นพ้นจากความยากลำบากได้ ด้วยความคิดที่นึกถึงส่วนรวมเป็นหลัก ตัวเองทีหลังกลายมาเป็นแรงผลักดันให้พระชาวบ้านแท้ๆ อย่างหลวงพ่อคูณสามารถสร้างศรัทธาจากประชาชนทั่วประเทศได้อย่างไม่น่าเชื่อ ความจริง หลวงพ่อคูณถือเป็นพระนักพัฒนารุ่นแรกๆของเมืองไทย หลังเดินทางกลับมาจำพรรษาที่วัดบ้านไร่ วัดบ้านเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2495 สิ่งที่ต้องเผชิญคือ วัดมีสภาพทรุดโทรม ขาดการทำนุบำรุงมาแรมปี ท่านบอกว่า พระต้องไม่ขอบิณฑบาตข้าวชาวบ้าน ฉันอย่างเดียว แต่จะต้องตอบสนองให้กับชาวบ้านด้วย หลวงพ่อคูณ ติดต่อทางราชการ ขอไม้ในป่าที่อยู่เหนือวัดบ้านไร่ขึ้นไปหลายสิบกิโลเมตร รวมกับซุงจากโรงเลื่อย จากนั้นก็เกณฑ์แรงงานชาวบ้านมาช่วยกันเลื่อยไม้ ทำอยู่หลายเดือน จนซ่อมแซมกุฏิเสร็จ3หลัง สร้างศาลาการประเรียนเล็กๆหลังใหม่ รวมถึงอุโบสถหลังแรกของวัด โดยทั้งหมดแทบไม่ได้ใช้เงินเลย หลังจากนั้น หลวงพ่อได้ขอบิณฑบาตที่ดินของชาวบ้านละแวกนั้น เพื่อสร้างโรงเรียนวัดบ้านไร่ พร้อมกับเรี่ยรายเงินจากชาวบ้านได้ 3-4,000 บาท จนสร้างอาคารไม้1ชั้น 3 ห้องเรียนได้สำเร็จ ไม่เพียงแค่นั้น หลวงพ่อยังมีโครงการขุดสระเพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำในพื้นที่ จนชาวบ้านสามารถทำเกษตรกรรมได้ตลอดทั้งปี ตลอดชีวิตในสมณเพศ นอกจากวัดบ้านไร่แล้ว หลวงพ่อเดินทางไปจำพรรษามาแล้วทั่วทุกภูมิภาค และไม่ว่าจะไปแห่งใด หลวงพ่อก็มักนำความเจริญมาให้ เช่นตอนที่อยู่วัดสระแก้ว ในตัวเมืองโคราช หลวงพ่อก็ได้สร้างวัตถุมงคล เพื่อช่วยระดมทุนซ่อมแซมกุฏิสงฆ์ที่ชำรุดทรุดโทรม หลักการบริจาคเงินกับหลวงพ่อคูณนั้นไม่มีอะไรมาก หากถวายธนบัตรหลายใบ หลวงพ่อก็จะรับไว้แค่ใบเดียว คือใบที่มีมูลค่าน้อยที่สุด แต่ถ้าถวายใบเดียว หลวงพ่อก็จะจับปัจจัยแล้วส่งคืนให้ หลวงพ่อเคยให้เหตุผลว่า กูให้พวกมึงรู้จักพอ อย่าโลภมาก รู้จักเอาชนะใจตัวเอง หลวงพ่อบอกว่า เงินที่ได้รับมาคือเงินที่ชาวบ้านนำมาฝากไว้ หลวงพ่อไม่ได้เอามาเป็นสมบัติของตัวเอง แต่เอาไปทำประโยชน์เพื่อบ้านเมือง พอทำแล้วคนที่บริจาคก็จะได้รับอานิสงส์เช่นกัน จึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยว่า เหตุใดในย่ามของหลวงพ่อจึงมีเงินอยู่ไม่กี่ร้อยบาท และส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบงค์ย่อยและเศษเหรียญ แต่หากหลวงพ่อจะใช้เงินแล้ว ก็จะใช้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการมอบให้แก่ผู้ที่ขาดแคลนและต้องการความช่วยเหลือ มอบให้การศึกษา เช่นตั้งมูลนิธิ ให้ทุนเล่าเรียน สร้างโรงเรียน สร้างวิทยาลัย สร้างพิพิธภัณฑ์ รวมถึงการนำไปเพื่อสาธารณกุศลต่างๆ เช่นสร้างอ่างเก็บน้ำ ตัดถนน บำรุงโรงพยาบาล เพื่อให้คุณภาพชีวิตของชาวบ้านดีขึ้น โดยจากการประเมินเชื่อว่า หลวงพ่อบริจาคไปแล้วร่วมหมื่นล้านบาท กูใช้เงินนี่ กูใช้เงินทารุณนะ ใช้อย่างอื่นมีเมตตา แต่ใช้เงินไม่มีเมตตาเลย เงินจะมาเป็นนายกูไม่ได้หรอก ต้องเป็นทาสกู ต้องอยู่ภายใต้บังคับบัญชากู กูมีแต่ยานต่งเต่ง เชื่อหรือไม่ ครั้งหนึ่ง หลวงพ่อคูณอยากเป็นหมอเพลงโคราช สมัยนั้นหากไม่เป็นนักเลง การเป็นนักแสดง หรือคนดังนี่แหละที่เป็นความฝันของคนหนุ่มสาว หลวงพ่อคูณเองก็มีเสียงไพเราะไม่แพ้ใคร จึงดันด้นไปฝากตัวกับครูเพลงที่อำเภอด่านขุนทด โดยแลกกับการทำนาให้ฟรี แต่เรียนไปได้พักใหญ่ก็ดูเหมือนจะไม่รุ่ง จึงตัดสินใจลาครูกลับมาอยู่บ้าน นี่อาจเป็นชะตาที่กำหนดมาแล้ว ให้หลวงพ่อคูณต้องบวชตลอดชีวิต ความจริงชีวิตของหลวงพ่อคูณนั้นผูกพันกับวัดมาตั้งแต่เด็ก เพราะหลังโยมแม่ถึงแก่กรรม ตอนหลวงพ่ออายุได้ 11 ขวบ โยมพ่อก็นำมาฝากกับเจ้าอาวาสที่วัดบ้านไร่ จนกระทั่งอายุ 16 ปี ก็ย้ายมาอยู่กับน้าชายและน้าสะใภ้ ว่ากันว่าชีวิตช่วงนี้หนักหน่วงไม่ใช่เล่น ต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ ทำนาตากแดด ตากลม ก้มๆเงยๆจนพลบค่ำ หลวงพ่อทำอย่างนี้จนร่างกายระบม ถึงขั้นนอนแผ่กลางทุ่งนา พอน้าสะใภ้มาเห็นก็เลยพูดทีเล่นทีจริงว่า ไม่ไหวเหรอหลาน ถ้าไม่ไหวก็ไปบวชเสีย หลวงพ่อก็เลยตอบกลับไปว่า น้าคอยดูเถอะ หากฉันได้บวชแล้ว ขอรับรองว่าฉันจะไม่ยอมสึกเป็นอันขาด จะบวชจนตายเลยแหละ เวลาผ่านไป5 ปีเต็ม หลวงพ่อจึงได้บวชเป็นพระอย่างที่เคยพูดไว้ แม้วัดปฏิบัติของพระภิกษุ คือการศึกษาธรรม นั่งวิปัสสนากรรมฐาน แต่เรื่องไสยศาสตร์ อาคม ญาณวิเศษก็มีบทบาทไม่น้อย โดยเฉพาะพระสายอีสานยุคก่อน พระหลายรูปหลงไหลได้ปลื้มกับเรื่องพวกนี้ แต่พระเกจิอาจารย์อีกไม่น้อยที่เรียนรู้เรื่องพวกนี้เพื่อศาสตร์ในการช่วยเหลือชาวบ้าน และใช้เป็นใบเบิกทางในการสอนธรรมแก่ชาวบ้าน หลวงพ่อคูณเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ท่านเคยได้รับการถ่ายทอดวิชาฝังตะกรุด เมตตามหานิยม คงกระพันชาตรี จากหลวงพ่อคงพุทธสโร วัดถนนหักใหญ่ แต่ก็ไม่เคยอวดอ้างในวิชาเหล่านั้น ครั้งหนึ่ง เคยมีคนถามว่า หลวงพ่อได้ญาณถึงขั้นไหนแล้ว ท่านตอบว่า กูจะมีญาณมีเยินอะไรไอ้นาย กูก็มีแต่ญาณโต่งเต่ง ที่สำคัญท่านพยายามย้ำว่าสิ่งต่างๆที่ทำทั้งฝังตะกรุด เป่ากระหม่อม เคาะหัว ปลุกเสก สร้างเหรียญจะไม่มีประโยชน์เลย หากผู้รับไม่ยึดมั่นในศีลธรรม ซึ่งก็ไม่ต่างกับพระธุดงค์หลายๆรูป ที่ถูกเสือฆ่าไปกิน เพราะเวลาเข้าป่าแทนที่จะตัดกิเลส ทำจิตใจให้แน่วแน่ ให้สมกับที่ปลีกวิเวก กลับประพฤติตนผิดศีลผิดธรรม จนเทวดาอารักษ์ก็ไม่อยากดูแล หลวงพ่อคูณปริสุทฺโธ ของดี กูมีแต่ธรรม ง่ายแต่จริง ตลอด 71 พรรษาที่คนไทยรู้จักหลวงพ่อคูณ มีน้อยครั้งที่จะเห็นหลวงพ่อขึ้นเทศน์ เช่นเดียวกับหนังสือธรรมะ แบบที่พระดังๆหลายรูปชอบเขียนก็ไม่มี เพราะหลวงพ่อถือว่าตัวเองเป็นพระบ้านๆ พูดไม่เก่ง คำพูดที่ออกมาก็มีแต่อะไรที่ตรงๆ อย่างคำว่ามึงกูที่หลายคนมองว่าไม่สุภาพ หลวงพ่อบอกว่า กูแสดงให้รู้ว่ากูมีความจริงใจกับพวกมึง แสดงความเป็นกันเอง รักใคร่สนิทสนม ไม่ต้องมีพิธีรีตอง พูดตรงไปตรงมา อย่างกูเรียกว่าไอ้นาย ก็แปลว่า กูรักกูเอ็นดูพวกมึงเหมือนลูกเหมือนหลาน ไม่เกี่ยวกับยศถาบรรดาศักดิ์อะไร เพราะความง่ายนี่เองที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวหลวงพ่อไว้กับผู้คนในสังคมอย่างเหนียวแน่น หลวงพ่อแทบไม่เคยปฏิเสธผู้ที่ขอความช่วยเหลือ เพราะเชื่อว่าการให้ทานเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ และยิ่งทานนั้นเป็นธรรมด้วยแล้ว ก็จะยิ่งเปี่ยมสุขมากเป็นพิเศษ ดังที่มักบอกกับผู้ที่มากราบนมัสการว่า ของดี กูมีแต่ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พวกมึงเอาไปใช้ได้ ในปีท้ายๆ สภาพร่างกายของหลวงพ่อเริ่มไม่เอื้ออำนวย ต้องนั่งรถเข็น แต่ก็ยังมีญาติโยมแวะมากราบไหว้ไม่ขาดสาย ขณะที่หลวงพ่อเองก็ยอมฝืนสังขาร ออกมาเคาะกะโหลกเป่ากระหม่อม ปลุกเสกพระเครื่อง จับสายสิญจน์เพื่อความสบายใจของชาวบ้าน หลวงพ่อมักบอกกับคนใกล้ชิดเสมอว่า จะอุทิศตัวเพื่อชาวบ้านเช่นนี้เรื่อยๆไป ต่อให้ตายไปแล้วก็ยังคงทำ ช่วงแรกๆ หลายคนก็สงสัยว่า หลวงพ่อหมายความว่าอะไร กระทั่งมาไขกระจ่างในพินัยกรรม เพราะหลวงพ่อตั้งใจมอบร่างกายเป็นอาจารย์ใหญ่แก่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เพื่อที่จะให้นักศึกษาได้ศึกษาร่างกายโดยละเอียด และเป็นการตัดภาระยุ่งยากต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นหลังมรณภาพ คนที่มาฝากกูเป็นศิษย์มีมากมายหลายประเภท มีทั้งดีทั้งเลว ละโมบโลภมาก มาแสวงหาประโยชน์ต่างๆนานา โดยไม่กลัวบาป อ้างตัวว่าเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้อง แต่ก็เปล่าดอก ถ้าเป็นพี่เป็นน้องของกูอย่างปากว่าจริงๆ ก็จะไม่มาสร้างความวุ่นวายยุ่งเหยิงให้เกิดขึ้นแน่ กูจึงขอให้โรงพยาบาลมารับเอาศพไปภายใน 24 ชั่วโมง และหลังจากสิ้นสุดการศึกษาค้นคว้า ก็ให้จัดทำพิธีบำเพ็ญกุศลศพ เช่นเดียวกับศพของอาจารย์ใหญ่ นักศึกษาแพทย์ประจำที่ร่วมกันท่านอื่น หลังสิ้นลมเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2558 ความตั้งใจของหลวงพ่อคูณก็ประสบความสำเร็จ ปิดฉากตำนานอันยิ่งใหญ่ของตำนานเทพเจ้าแห่งที่ราบสูง ผู้ที่จะละซึ่งความโลภ โกรธ หลง เหลือเพียงแต่ความเมตตา และปณิธานในการรักษาพระพุทธศาสนาจนวินาทีสุดท้าย ตลอดชีวิตของหลวงพ่อคูณ ท่านไม่เคยหวงแหนลาภยศ ไม่เคยยึดติดกับวัตถุใดๆ สิ่งเดียวที่ท่านฝากไว้คือคำสอนให้คนหมั่นทำความดี และยึดธรรมะเป็นที่พึ่งพา คำพูดของท่านที่ว่า ของดี กูมีแต่ธรรม ไม่ใช่เพียงประโยคธรรมดา แต่คือปณิธานที่ท่านย้ำเตือนเราทุกคนว่า แท้จริงแล้ว ของดีที่สุดในชีวิต อยู่ในใจที่เต็มไปด้วยความดีและความเมตตา และนี่คือเหตุผลที่ทำให้หลวงพ่อคูณไม่ใช่แค่พระเกจิ แต่คือครูของแผ่นดินที่จะอยู่ในหัวใจของคนไทยตลอดไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อฟังเรื่องราวอันทรงคุณค่าของพระเกจิอาจารย์ และแรงบันดาลใจอีกมากมายในช่องของเรานะครับ